สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
เอ
เย้วู้ฮู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่า
บันเทิงพลาซ่า
เช้าจัดเต็มเย็นจัดหนักกับสุดหล่อสองคนนะครับกีและก็โบ
ถูกต้องครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหสำหรับคำให้เกียรติเป็นอย่างดีนะฮะวันนี้พี่เอกกี้ของเรายังไม่กลับมานะครับตอนนี้อยู่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วกี ยังไม่กลับยังไม่กลับ จะกลับมาวันพุธหน้านะคุณผู้ชมฮะ
แน่นอนครับกลับมาแน่นอนนะครับรวมไปถึงพี่เฟียสของเราตอนนี้ก็ไปเที่ยวเหมือนกันใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ฮาวายคุณคิดดูว่าพิธีกรเราเนี่ยไฮโซกันขนาดไหน
โอ้ แต่ละคนฮะ
คนหนึ่งอยู่ฮาวายคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่น
โอ้และอีกสองคนอยู่ที่นี่
เรายินดีเราไม่ทิ้งตรงนี้ไปไหนอยู่แล้ว
ทำงานผมคิดถึงคุณผู้ชมเสมอนะฮะเรียกว่าเราต้องเจอหน้ากันนะฮะเวลาเขาไม่ว่างเนี่ยก็เจอหน้าผมได้นะ
ใช่ไหม ครับ ครับผม
เขาจะแวะเวียนมาที่นี่เป็นประจำ
เราต้องมากันตลอดกี่เพราะกี่นะฮะติดตามกี่พลาซ่าได้ที่นี่เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับกีพาซ่านะฮะจะพาคุณผู้ชมไปทำสกู๊ปพิเศษมากมายติดตามได้ในรายการของเรานะครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้คุณโบครับกว่าจะมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับฟ้าฝนเรียกว่า
อ้าวโธ่ ครับ ทำไมครับกี่ โอ้โห
ไม่เป็นใจเลยนะ
คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเดินทางไปไหนเผื่อเวลากันด้วยฝนตกแต่เช้าเลยนะวันนี้กี่
ถูกต้อง หนักเลยแหละครับ
โอ้หน้าตึกเอ่อเส้นพัฒนาการของเรานะฮะที่แรกใจหายนึกว่าท่วมถ้าท่วมในวันนี้กี่อยู่คนเดียวแล้วนะผมมาไม่ทันนะ
ผมผมก็นั่งลุ้นอยู่ครับว่าโบธนากรของผมเนี่ยเดินทางมาด้วยวิธีไหน
ฮะ อ่ะมาถึงอ่ะเจ็ดโมงยี่สิบ
โอ้ยวันนี้พอดีเลย
เกือบ เกือบแย่ครับกี่ไว้นะช่วงนี้นอกจากการเผื่อเวลาแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ
ถูกต้องครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะฮะช่วงนี้ฝนตกหนักหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้มีข่าวบันเทิงมากมายมาอัปเดตกันด้วยนะครับรับรองว่าดูรายการของเราไม่ตกข่าวบันเทิงอย่างแน่นอนครับคุณโบครับ
นะครับ ครับผม ถูกต้อง แน่นอนเข้าช่วงแรกกันเลยดีกว่านะครับกับช่วงเมาให้แซ่บ
เมาให้แซ่บ
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไอ้กีนะ
ถูกต้องครับเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับคุณโบมีข่าวอะไรครับวันนี้
ครับผม วันนี้เราฝากไว้อีกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมสามารถพูดคุยทักทายได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
สี่ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม
ถูกต้องครับ
มาเริ่มที่ข่าวของมาริโอเมาเลอร์กันดีกว่า
โอ้คนนี้หนุ่มหล่อ
คนนี้อย่างที่รู้นะฮะเขาโด่งดังไม่ได้ดังแค่บ้านเราเขาไปดังที่จีนนะนะกี่นะ
ครับ อืม
ดังมากๆนะครับล่าสุดเนี่ย <coughs> มาริโอไปปรากฏตัวที่เมืองจีนอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นะครับอาตีอามวยเนี่ยโอ้โหอามาริโออามาริโอ
เรียกว่า แห่งแล้วอ่ะ
โอ้โห
ว่าอยากจะอับหรือเออเอา
อาตีอามวยเนี่ยชอบจกนะนะไอ้กีรู้เปล่า
จกข้าวเหนียวไม่ใช่
จกมาริโอเนี่ยแหละโอ้จก
ขนมจงขนมจีบซาลาเปาเนี่ยเออกิน
โอ้โหรับเป็นคำๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหนะฮะ
มาครั้งนี้มาริโอนะครับไปถึงเนี่ยมีคนเห็นว่ามีบอดี้การ์ดตามอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคน
ครับ เรียกว่าเป็นซุปตาเลย
ซุปตาของแท้กับดาราฮอลลีวูดหลายคนก็เลยบอกโอ้โหพ่อซุปตาเรื่องเยอะไปหรือเปล่า
ครับ อืม เออ ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นนะ
ใช่นี่จ้างมาเองหรือเปล่าเยอะขนาดนี้
อ่ะ
อันนี้ข่าวเมานะครับจ้างเองหรือเปล่าไม่รู้ถามมาริโอดูดีกว่าฮะ
ครับ
เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมไม่ได้จ้างไงพี่ พี่เขาจ้างเพราะว่ามันมันก็ปกตินะครับพี่ไม่ว่าจะโอ้จะไปจีนหรือว่าไปฟิลิปปินส์ไปประเทศไหนเขาก็ต้องมีการ์ดขนาดเราอยู่เมืองไทยก็ต้องมีพี่ๆการ์ดคอยแนะนำเดินนำเรา แล้วแต่สเกลของงานมากกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าเอออยู่ที่ไหนอะพี่ อย่างถ้าแบบไปเปิดตัวหนังอย่างเงี้ยถ้ามันเยอะมากเขาก็ต้องการ์ดห้าคนก็เอาไม่อยู่อะครับเด็กเป็นร้อยอย่างเงี้ยเออเราก็เราเขาก็ต้องช่วยดูสเกลที่มันเป็นหน้าที่เขาเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยว เอ่อถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมามันก็อาจจะแบบมีข้าวของเสียหายซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเข้าใจว่าทำไมต้องมีพวกพี่เขาอะไร
อ่ะนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นปกติ
ครับ ใช
ผมก็มี่เหมือนกันนะปกติผมไปไหนมาไหนนี่ต้องมีคนตามมา
ต้องมี อ๋อเหรอ
มากกว่าสิบคน
โอ้เป็นบอดี้การ์ด
นะรอลุมกระทืบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอ่อไปไหนพี่เอ่อผมไม่ไปด้วยนะเพราะว่าดูอันตราย
เอาเราสนิทกันนะ
อ๋อรู้ว่าสนิทแต่ว่า
เราต้องไปด้วยกันนะ
ดูโจทย์เยอะไม่อยากเดินด้วย
<laughs> ไม่อยากสนิทด้วย
เอ้ยแต่โอ้เขาไม่ได้โจทย์เยอะแบบนี้นะเขามีแต่แฟนคลับเออ
ครับเออเป็นแฟนคลับเขา
ซึ่งซึ่งล่าสุดอย่างที่เราได้ทำข่าวกันไปก็คือคุณพี่โกโก้เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยซึ่งมาริโอเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแสดงหนึ่งคนที่เคยอยู่ในสังกัดของพี่โกโก้นะฮะซึ่งมาริโอก็แสดงความเสียใจด้วยกันส่งพวงหรีดเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็โอเนี่ยเขาก็จริงๆโอก็เป็นคนที่สนิทอีกหนึ่งคนของพี่โกโก้เหมือนกันนะก่อนในนี้อาจจะมีข่าวว่าเขาเนี่ยเหมือนเกาเหลากันไปแล้วแต่จริงๆไม่นะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ก็เรียกว่า จริงนานแล้วเป็นข่าวนานแล้วในเรื่องของการย้ายมาเปลี่ยนผู้จัดการแต่พี่โกโก้เขาก็เรียกว่าสร้างคนมาหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นสายป่านพิญญาลงมือ
เป็นพี่เป็นน้องกัน ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับ ใช่ อ๋อเซป่านก็พี่โกโก้เหมือนกัน
ใช่ครับน้องตัวฮอร์โมน
ครับ
นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โกโก้ด้วยนะครับกับการจากไปโดยกระทันหันในครั้งนี้ครับ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผม
มาที่ข่าวต่อไปครับคุณโบครับเรื่องของหนุ่มโตโน่ภาคินครับ
ได้เลยครับ ครับผมยังไงยังไง
เรื่องนี้ครับน่าสนใจเพราะว่าหลังจากคู่จิ้นครับอย่างสาวแพทณปภา
อืม ครับ
สร้างเซอร์ไพรส์ถึงสองเซอร์ไพรส์ด้วยกันนะ
<laughs> ช่วยแรกครับผม
เซอร์ไพรส์แรกครับเป็นการขอแต่งงานโดยหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งกลางสนามแข่ง
หัวนั้นแบบร้อนๆเลยนะกลางแดดเลย
เออตกใจเหมือนกันอยู่ดีๆก็แต่งงาน
ฮะ แต่ก็แต่ก็เคยมีข่าวแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเร็วขนาดนี้เนาะ
ถูกแล้วพอผ่านไปไม่อีกกี่อาทิตย์
ครับผม
เขาบอกออกมาควงคู่กันออกมาบอกว่าท้องได้สี่เดือนแล้วได้ลูกชายด้วยอ่ะคืออะไร
อันนี้หนักกว่าเดิม <laughs> ผมใช้หนักกว่าเดิมอีกนะหลายคนช็อกไปเลยนะแต่เขาก็แล้วแต่สะดวกบางคนสะดวกแต่งงานก่อนไงแต่เขาบอกเขาสะดวกมีลูกก่อน
เออ ถึงกับอึ้งเลยอ่ะเขาก็บอกด้วยนะ
ครับผม อืม
ถ้าไม่ท้องไม่แต่ง
อ้าวอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นสุดสุดตัวนะเออ
เออนะฮะ ใช่แต่ว่าทีนี้ก็เลยต้องมาถามอดีตคู่จิ้นอย่างหนุ่มโตโน่ว่าไหนๆคู่จิ้นของเราเนี่ยเขาท้องแล้วมีลูกชายด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
มีอะไรจะรับขวัญหลานไหม
ครับผมต้นน้องบอกเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับผมบ้างครับพี่ อ่ะแต่ว่าสนิทกันนะไม่แน่นะ
ไม่โตโน่ก็บอกไม่ได้สนิทขนาดนั้น
เอาเหรอ เอาต้นน้องไม่สนิทขนาดนั้นเหรอฮะ
ไม่ได้สนิทขนาดนั้นก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรจะรับขวัญหลานนะฮะรวมไปถึงนะฮะเรื่องราวของความสัมพันธ์กับสาวสุดแซ่บอย่างสาวเมกัสภูสิตา
โอเคโอเคเข้าใจนะเข้าใจเข้าใจ ครับ ยังไงอ่ะ อ้าวอันนี้ต้องคุณแล้วคุณคุณว่ายังไง อ่ะคุณกี
ก็ไม่ต้องมีอ่ะ
น่าจริงๆคู่นี้ผมว่าเขาน่ารักนะ
ก็เหมาะสมอ่ะ
คือโดยเฉพาะอเมริกาเขาน่ารักนะ
และดูว่าเมกัสก็น่าจะเป็นสเปคของหนุ่มโตโน่ด้วยนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่างานนี้จะลุ้นขึ้นหรือไม่นั้นคงจะต้องไปถามหนุ่มโตโน่เองแล้วล่ะครับ
อ๋อ โห ไอ้ยะ
ผมว่ามันต้องใช้เวลานะพี่ ทุกคนอยากมีความรักที่ดี แล้วผมคิดว่าบางครั้งความรักมันคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เรื่องของแค่คำพูดนะครับ มันคงอยู่ที่การกระทำด้วย อยู่ที่เวลาด้วย
ล่าสุดได้ข่าวมาว่านิดากำลังแบบ
ครับ
เปลี่ยนผู้จัดการ
ครับ
จริงไหม
ครับก็ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวของของของตัวของของโม เขาก็คงมีเหตุผลนะครับ แต่ผมก็ยังเห็นว่าเขาก็มีมิตรภาพเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ในเรื่องของการทำงาน อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ผมไม่ ไม่เกี่ยวครับ ผมจะไปเกี่ยวอะไรด้วย
คือตอนนี้คู่จิ้นเราแบบว่าเหมือนมีหลานให้อุ้มแล้วเราอย่างนี้
ครับ ก็ดีใจนะ เพราะว่า ก็มีแฟนๆที่เขาแบบ ได้ยินว่าเป็นลูกชาย
เตรียมรับขวัญหลานไหมคะ
อะไรนะครับ
เตรียมของรับขวัญหลานไหมคะ
โอ้ยผมไม่ได้สนิทขนาดนั้นที่แบบจะจะไปคิดอะไรขนาดนั้นก็คงให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขา แต่ถ้าได้เจอกันถ้ามีโอกาสก็ก็ไม่มีปัญหานะครับ
แต่เขามี
ไม่ทราบนะ ผมว่าถ้าจะปิดคงปิดไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าพอพอแฟนๆเขาก็ยังรักเหมือนเดิม มันก็คงไม่ได้ปิดอะครับ
พี่โน่ครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา
แม่หลังๆโตโน่ดูมีเรื่องเครียดเยอะนะ
อืม อืม ก็
คุณเป็นยังไงบ้างครับคุณโบครับหลังจากที่วันวันนี้คุณจะไปพรี
อืม ทำไมอะทำไมอีกอะทำไมอีกอะ
เดี๋ยวไม่ต้องโมขนาดนั้น
อ๋อโทษโทษโทษอยากจะตอบคำถามในสไตล์ของโตโน่บ้าง
ไม่ใช่โตโน่
ขอโทษ
หลังๆโตโน่เครียดเหลือเกิน
เขาเข้มเข้มมันเป็นสไตล์เขา
ไม่คือคุณผู้ชมฝากถามมาวันนี้คุณจะไปพรีเวดดิ้งใช่ไหมคุณกำลังจะมีงานแต่ง
ฮะ ใช่ ใช่แหละครับ
แล้วคุณ
ครับ
ตั้งใจจะมีลูกเลยหรือเปล่า
ทำไมอะ เอาตอบดีๆก็ได้โทษ
ตอบดีๆดิตอบดีๆเออ
คือ ก็อยากจะมีจริงๆชอบมีคุยกับ
อ่า
กับแฟนไปแล้วว่าจริงๆอ่ะต่างคนต่างเป็นคนชอบเด็กแต่ว่า
ท้องกี่เดือนแล้วตอนนี้ท้องกี่เดือนแล้ว
เด็ก ถ้าขี้อ่อนเนี่ยก็ได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วแต่ถ้าลูกยังไม่มานะฮะคือกะว่าแต่งงานเสร็จอาจจะแบบยังไม่อยากรีบมีอ่ะกีอยากจะแบบอีกสักปีนึง
ครับ เออ อ่า
ตามที่วางแผนนะแต่ถ้าไม่วางแผนเนี่ยก็ไม่รู้กัน
ตามที่วางแผน <laughs> เอาเป็นว่ามาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นแล้วกันนะ
เออจริงๆมาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้นแหละกี
เฮ้ยแต่วันนี้คุณไปถ่ายพรีเวดดิ้งคุณต้องเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมบ้างนะ
ใช่วันนี้ผมถ่ายพิมพ์ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาฝากกัน
โอเคได้เลย
กะว่าจะมี
รอดูรอดู
ช็อตแก้ผ้าสักรูปอยากได้แบบ
แต่เห็นบอกว่าแฟนคุณแอบชอบโตโน่นี่
นะ ใช่ครับผมเพิ่งเล่าให้ฟังอยู่ดีก็เปิดใจกับผมบอกว่าเออเนี่ยชอบโตโน่
อ้าว
อ้าวบอกเราทำไมวะ คือไงต้องการให้ไปขอลายเซ็นหรือไง
<laughs> แล้ว แล้วแล้วที่ผ่านมาคืออะไร
ไม่รู้แอบดูแล้วไม่ยอมบอกเรามาตลอดเวลานะฮะสงสัยเนี่ยเป็นแฟนคลับต่อต้านนิดาอยู่พอสมควรอ่ะไม่เป็นไรฮะก็
ครับ
สำหรับข่าวโตโน่เดี๋ยวมาฝากกันเรื่อยๆแล้วกันแฟนคลับเยอะอยู่แล้วนะครับมาต่อกันที่หนุ่มหน้าหนวดดีกว่าคนนี้คุณบอยปกเรียนหรือว่าบอยปกรณ์นะครับผม
ถูกต้องครับผม อ่ะ
พักหลังสังเกตไหมว่าเขาไม่ค่อยมีงานละครออกมาให้เห็นบ่อยๆเหมือนเพื่อนๆเขาอะ
ครับ หายหน้าหายตาไปจากหน้าจอนานเลยเหมือนกัน
ใช่ทั้งๆที่เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆแท้ๆนะครับหลายคนก็เลยสงสัยว่า
ครับ
เฮ้ยลดละครเองเปล่าไปทำธุรกิจซะเยอะช่วงนี้ไม่อยากเล่นอะไรหรือเปล่านะครับรวมถึงแฟนคลับเนี่ยก็แอบลุ้นนะครับอยากจะเห็นคุณบอยเนี่ยกลับมาร่วมงานกับมากกี้ราศีครั้งหนึ่ง
อืม ครับ เออ เพราะว่าหายหน้าหายตาไปนาน งานคู่ก็ไม่ออก
ใช่
มีงานอีเวนต์จ้างเขาก็ไม่ไปด้วยกันนะ
จริง แล้วธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ตอนนี้ก็ร้านก็แตกเรียบร้อยคืออย่าเรียกว่าแตกร้านหมดสัญญาแล้วก็แยกย้ายกันแล้วดีกว่านะครับผมหลายๆคนก็มองว่าเอออยากจะให้มีงานคู่ด้วยกันล่าสุดนะฮะได้ยินข่าวแว่วๆว่ามีงานที่ติดต่อทั้งคู่เนี่ยมาร่วมงานกัน
ครับ อืม ครับ อืม
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะจะเข้าหน้ากันติดหรือเปล่าเพราะยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเคลียร์เรื่องเก่ากันหรือยังหรือว่าจริงๆไม่มีเรื่องให้เคลียร์โกรธกันจริงหรือเปล่าหรือไม่โกรธตอนนี้งงกันไปหมดแล้วฮะ
ครับผม อันนี้อยากรู้
อยากรู้เหมือนกัน
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงช่วยบอกหน่อยครับคุณบอยครับ
ไม่ได้ลดงานครับ คือมันความจริงปีนึงอ่ะนักแสดงคนนึงมันรับได้เต็มที่ก็สองเรื่องก็ก็ถือว่าเยอะแล้ว
มองว่าพอเป็นเบอร์ต้นเป็นพระเอกเบอร์ต้นแต่ทำไมงานน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับทั้งที่อย่างหมากเนี่ยค่ะหมากเขาก็ละครแน่นมาตลอดแล้วพี่บอย
อืม คือทุกคนเป็นเหมือนกันครับ อย่างมันไม่ใช่ว่าใครงานน้อยใครงานเยอะ แต่ว่ามันเป็นวัฏจักรกับมากกี้คือความจริงแล้วละครคู่กับใครเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับทางช่องว่าช่องอ่ะเขาจับให้ไปคู่ใคร ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรแกรมเจอกี้เลยครับ
ก่อนหน้านี้มากกี้มีให้สัมภาษณ์ว่ามีงานคู่ติดต่อเราคู่มา ซึ่งทางเขาโอเคแล้วเราเหลือทางเรา
มีมีติดต่อมาเหมือนกันก็เนี่ยกำลังเช็คกันอยู่ว่าเออ เรื่องคิวเรื่องอะไรกันยังไงเป็นยังไงบ้างมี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 
กลัวไหมคะว่าถ้าได้กลับมาเจอกันแล้วมันจะจูนกันไม่ติดแล้ว
ไม่ คือคนเป็นเพื่อนกันยังไงเจอกันมันก็เป็นเรื่องปกติอะอย่างเจอกันล่าสุดก็คุยกันปกติ
คุยกันปกติไม่ได้มีอะไรนะฮะใครที่อดเป็นห่วงไม่ได้นะฮะว่ามีปัญหากันหรือเปล่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ
ครับ อันนี้อยากรู้
อืม
มากกี้แฟนเขาขี้หึงป่ะ
หัวนิดนึงนะเพราะดูเขาสวีทกันมากอะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเลยอะ
เหรอ นะ เขาไปไหนด้วยไหนด้วยกันตลอดเลยนะล่าจะแบบจะไปสนิทกับผู้ชายคนอื่นอย่างที่เคยเป็นอย่างบอยปกรณ์อย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ หัวลำบากเหมือนกันนะ
มันก็ต้องมีความรู้สึกกันบ้างอะเรื่องแบบนี้
หรือมองมองอีกมุมเนี่ยคุณป๊อกจะไปสนิทคนอื่นก็ลำบากแล้วนะ
อืม ไม่ได้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ตัวติดกันปาท่องโก๋แล้วนะอ่ะส่วนคุณบอยนะฮะมีอัปเดตข่าวดีกันนิดนึงนะครับยี่สิบสามตุลาคมนี้นะฮะเจ้าตัวเตรียมทำบุญทอดกฐินนะครับสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลพิจิตรเขาก็มาชวนเหล่าบรรดาแฟนคลับนะใครอยากร่วมบริจาคก็สามารถติดต่อไปได้ก็คงจะรู้ช่องทางอยู่แล้วลองเช็คดูแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ อืม ครับผม ถูกต้องครับ
ครับผมอ้าวส่วนตอนนี้นะฮะข่าวบันเทิงยังไม่หมดคุณกี
ครับ
เรายังมีนะฮะข่าวบันเทิงมาฝากกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวพุทธจุ๋ยน้องขวัญอุสามณีติดตามกันได้ในช่วงร่วมเด็ดสเก็ตบันเทิ
รมเด็ดสเก็ตบันเทิ
ง
ง
พุทธจุ๋ยดีใจคนชมเป็นคู่รักคู่บุญ เผยปกติชอบทำบุญอยู่แล้ว เชื่อเป็นเรื่องที่ดี และเป็นตัวอย่างให้กับทุกคน วอนไม่อยากให้คนจับเปรียบเทียบกับคู่ของณเดชน์ยาย่า ขวัญอุสามณีเข้าใจคุณแม่ปราณีประกาศยังไม่อยากให้แต่งงานเพราะเป็นลูกสาวคนเล็ก รับส่วนตัวอยากแต่ง เชื่อผู้หญิงทุกคนก็มีโมเมนต์แบบนี้ แอนทองประสมยิ้มคนเรียกเจ้าแม่ หลังแฟนคลับและคนที่ไปร่วมงานเปิดตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ถูกหวยเลขที่จุดประทัด สี่สอง ลั่น ถือเป็นโบนัสให้กับแฟนๆ ปออนบทำใจหลัง ไอ จี ถูกแฮ็กอาจได้คืนยาก เพราะอีกฝ่ายเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวหมด ขอบคุณแฟนคลับเข้าไปต่อว่าแทน เผย ตอนนี้สร้าง ไอ จี ใหม่แล้ว แต่แฟนๆ ยังไม่ค่อยรู้ เพราะไม่ได้ประกาศ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ลุ้นหนักพิชิตแจ็คพอต สองแสน บาทในรายการ The Line เกมซ่าท้าเรียงแถว จะสามารถพิชิตแจ็คพอตได้สำเร็จหรือไม่ ติดตามชมกันได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่
โอ้โหชักพอแตกชักพอแตก
นะเอ อแต่ไม่แต่เดี๋ยวติดตามชมนะฮะเฟี้ยวฟ้าวมาออกกันด้วยบ่ายโมงตรงทางช่อง
เอ้ย
True for You ของเราเลข ยี่สิบสี่ นะครับวันอาทิตย์นะฮะติดตามกันได้นะครับผม
ครับผม อืม
ส่วนช่วงหน้าฮะกี่ครับเราจะมีนะครับเล่าถึงประวัติเส้นทางความรักของนาวินต้า
ครับ อันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าย้อนกลับไปถึงสิบปีด้วยกันครับเส้นทางความรักของเขาเขาเคยคบกับใครมีแฟนเป็นใครบ้างนั้นดรหนุ่มดาวินต้าคนนี้ช่วงหน้ามีคำตอบ
<laughs> ครับผม อ่า โอ้โห เมื่อกี้แอบคุยกันเองยังช็อกเลยว่ามีคนนี้ด้วยเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
อยากรู้มีใครบ้างช่วงหน้าครับผม เอาละครับยังอยู่กับบันเทิงพลาซ่ากับโบและก็กีนะครับบอกไว้แล้วว่าในเบรกนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางความรักของพี่นาวินต้าหรือดรต้านั่นเอง
ครับ ถูกต้องครับ ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับนอกจากดีกรีส่วนตัวแล้วเป็นถึงด็อกเตอร์นะครับแต่ดีกรีเรื่องความรักของเขานี่ก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องความรักเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของเราสองคนเลย
ชอบมากเลยครับพี่
<laughs> จน <laughs> กีชอบมากจริงตลอดที่พักโฆษณานะครับเราคุยเรื่องนี้ไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนะครับ
ยกให้พี่เชิดชูพี่เลย ครับ คือคุยเรื่องอดีตของนาวินต้าแล้วย้อนกลับไปไงคือเขาโด่งดังจากการเป็นนักร้องเพลงอะไรนะ
โอ้โห ครับ สิบปีเนาะ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จะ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 
อาจารย์ นี่คือหนึ่งเพลง
ครับผมร้องไม่ได้ด้วย
นะฮะแล้วก็มีน้ำน้อยแพ้ไฟนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีผลงานละครมาเรื่อยๆ
ใช่ ดังเยอะๆดังเยอะ
และติดตามเรื่องราวความรักของเขามาตลอดครับต้องบอกได้เลยว่าตลอดเส้นทางความรักเขาที่ผ่านมาเนี่ยมีสองตัวแม่ซุปตานะ
ครับ โอ้ยยะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวที่เรียกว่าเป็นตัวตัวแซบในยุคนี้ด้วย
อุ้ย เรียกว่ากีบอกว่าใครก็ได้
เอาเป็นว่าไปติดตามสกู๊ปพิเศษนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ไปดูกันครับ
วินาทีนี้หากไม่พูดถึงพระเอกหนุ่มสุดหล่อดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์อย่างหนุ่มนาวินต้าก็คงจะไม่ได้แล้วค่ะ เพราะตอนนี้ข่าวที่ด็อกเตอร์หนุ่มโชว์แหวนเพชรบนมือสาวถูกขาเมาพูดถึงสนั่นโซเชียล ตกลงหนุ่มนาวินต้าจะเปิดเผยว่าที่เจ้าสาวตัวจริงแล้วใช่ไหมสกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องบรรดาสาวๆที่เคยแวะเวียนผ่านเข้ามาเดินเล่นในหัวใจของด็อกเตอร์ต้ากันสัหน่อย ขอบอกเลยว่าแต่ละนางเนี่ยระดับตัวแม่ของวงการทั้งนั้น ว่าแต่จะมีใครบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกกับนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อั้มพัชราภา สมัยนั้นหนุ่มต้าเป็นศิลปินสุดฮอตประหลอดแตก ซึ่งคบกับสาวอ้ำนางเอกหน้าใหม่ช่องมากสีที่ยังไม่ดังเท่าตอนนี้ แบบปิดเป็นความลับ สุดท้ายทั้งคู่ก็โป๊ะแตก เมื่อสาวอ้ำลงทุนถือดอกไม้ช่อโต ไปแสดงความยินดีในงานรับปริญญาของหนุ่มต้า แต่ถูก พี อาร์ ของพระเอกหนุ่มกีดกัน จนเป็นข่าวฮือฮาให้ข่าวเมาได้ซุบซิบกันทั่วประเทศ และสุดท้ายบทสรุปความรักของทั้งคู่ก็ไปไม่ถึงฝั่ง คงไว้แค่ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจ้า มาต่อกันที่สาวคนที่สองกับพิธีกรสาวมากความสามารถไดไดอาน่าซึ่งต้องขอบอกเลยว่าความรักครั้งนี้แซ่บสุดๆ โดยความสัมพันธ์ที่เริ่มจากทั้งคู่ไปเจอกัน เพราะต้องเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยกัน และพัฒนาไปเป็นการคบหากัน แต่ที่เผ็ดที่สุดก็คือหนุ่มต้าไม่เคยยอมรับเลยว่าระหว่างเขาและสาวไดมีความสัมพันธ์ฉันแฟน แต่ที่ใจร้ายสุดคือในขณะที่ทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นความสัมพันธ์อยู่นั้น อยู่ๆหนุ่มต้าก็ตีวงออกไป ทิ้งให้สาวไดยืนงงกลางดงไม้ซึ่งงั้น งานนี้จึงจบกันแบบเจ็บๆละค่ะ มาต่อกันเลยกับนางเอกสาวพลอยเชอร์มานที่เรียกว่าเป็นภาคต่อความสัมพันธ์ที่คบซ้อนของสาวไดกับหนุ่มต้า รักครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดของหนุ่มต้าครั้งหนึ่งเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ใช้เวลาคบหากันถึง สาม ปี มีโชว์สวีทหวานอย่างเปิดเผย แถมสาวพลอยยังลงทุนข้ามน้ำข้ามทะเลไปร่วมงานรับปริญญาของหนุ่มต้าถึงต่างประเทศอีกด้วย เรียกได้ว่าหวานชื่นจนแอบคิดว่าทั้งคู่ได้ลั่นระฆังแน่นอนแต่สุดท้ายหนุ่มต้าก็รักสะดุดก่อนถึงเส้นชัยอีกแล้ว เมื่อหนุ่มต้าอยากแต่งงานมีครอบครัว แต่สาวพลอยไม่อยากแต่งงาน แถมยังมีข่าวซุบซิบออกมาว่าทางครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มสาวพลอย รักครั้งนี้จึงยุติลง ซึ่งสาวพลอยก็ออกมายอมรับ และขอให้ความผิดทุกอย่างมันลงที่เธอเพียงฝ่ายเดียวจ้า มาถึงรักที่เกือบจะเรียกว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายกับสาวน้อยที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี สาวคิตตี้ชิชา จนถูกตั้งฉายาว่าด็อกเตอร์กินเด็ก ด้วยทั้งคู่เริ่มต้นจากไลฟ์สไตล์ที่ตรงกัน และมีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกัน แถมยังโสดทั้งคู่ จึงตกลงคบกันในฐานะคู่รักในที่สุด เหมือนรักครั้งนี้จะ happy ending แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงภาพสาวคิตตี้ทิ้งหนุ่มต้าไปหาหนุ่มเนมเกสโนวาจนเป็นเหตุของรักร้าวในครั้งนี้ ซึ่งหนุ่มต้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนุ่มเนมไม่ใช่มือที่สามที่ทำให้เจ้าตัวและสาวคิตตี้เลิกกัน และล่าสุดเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาหนุ่มต้าก็ได้โพสต์ภาพจับมือหญิงสาวที่สวมแหวนเพชรเม็ดโต พร้อมแท็กชื่อไปที่น้ำหวานพัสวีไฮโซสาวชื่อดัง จนกลายเป็นประเด็น Talk of the Town ว่าทั้งคู่เตรียมจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ก็ไม่รู้ว่ารักครั้งนี้จะถึงเส้นชัยหรือเปล่า รายการบันเทิงพลาซ่าก็ขอให้รักครั้งนี้ถึงเส้นชัยสักที และถ้ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตให้แฟนๆได้ฟังกันก่อนใครแน่นอนจ้า
เอาล่ะครับเส้นทางความรักของหนุ่มคนนี้ครับไม่รู้ว่าจะลงเอยที่สาวน้ำหวานไฮโซคนนี้หรือเปล่า
ครับ ก็หลายๆคนก็ลุ้นกันอยู่นะเพราะตอนนี้เขารอจะแถลงข่าวรู้สึกจะเป็นเดือนหน้าใช่ไหมฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ตอนนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันครับ
ครับ อืม เป็นคลิปของอะไรครับวันนี้
เป็นคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของดารา
อ๋อแมลงสาบ
อ่า เดี๋ยวบ้านใครเลี้ยงแมงสาบ
ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงแต่มันมาเอง
เออมันมาเองใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่แมงสาบแต่เป็นเจ้าตูบครับกี
เฮ้ยสุนัขน่ารักน่ารักเลยฮะ
อ่า สุนัขตัวแรกเป็นสุนัขของพี่ตุ๊กกี้เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยคลั่งมากเป็นสุนัขพันธุ์พิทบูนะฮะ
ครับ อ่า
ไม่รู้ว่าร้อนอบอ้าวจนเกินไปหรือว่าติดเจ้าของมาหรือเปล่าไปดูคลิปตัวนี้กันครับ
ครับ
บ้าคลั่งสุดๆครับ
มันน่าจะเป็นหมาไฮเปอร์นะครับ
ครับผมเนี่ย
นู่น
โอ
นี่แต่
้ตายตาย
น่าจะกินผลิตภัณฑ์ชูกำลังเข้าไป สักหลายขวดอยู่เหมือนกัน
คิดว่าพื้นเป็นดินนะฮะขุดใหญ่เลยนะฮะ
จะขุดอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้นะฮะ ข้าวของพังหมดนะอย่างเงี้ย โอ้โหบ้าคลั่งมากนะฮะ
อยากอยากจะรู้ว่าพี่พี่ตุ๊กกี้เลี้ยงด้วยอะไร
ครับผม
ให้อะไรกินเป็นอาหาร
นะฮะไม่รู้เหมือนกันนะคุ้มคลั่งมากนะตัวนี้เออแต่ว่าน่ารักดีนะ
นี่ทำอย่างนี้ไปสามวันแล้วนะฮะไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่านยังไม่หมดเลยนะฮะโอ้
เออไม่รู้ใช้ถ่านยี่ห้ออะไร
แอบเปลี่ยนถ่านหรือเปล่าอันนี้ตัวแรกนะอันนี้เป็นสุนัขของพี่ตุ๊กกี้มาต่อไปชื่อน้องแบนแต่
เอามีอีกตัวหนึ่ง อ๋อเป็นแต่ของพี่เบนชลาทิศไหม
น้องแบนแต่นี่ใช่ <laughs> ของพี่เบนจี้
อ๋อเบนชี่
ของพี่เบนจี้ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะนอนกอดนอนกอดกันแน่นแล้วนะครับขนาดคุณไปดูขนาดไซส์ของทั้งคู่
ครับ ครับ ทำไมครับ
นอกจากพี่เบนไปดูไซส์ของน้องแบนแต่ด้วย
ไซส์เดียวกันหรือยังไงอ่ะไปดูเลยครับ
ลองดูสิครับลองดูครับ
โอ้
<laughs> โอ้โห
รักกันมากครับผม
นอนฟันเหยินเลยนะ <laughs> เอ้ยตลกอันนี้ตลกอ่ะ
นี่ แบนแบน แบนแต่นอนเกรงเลย แบนแบนแต่แบบเอ้ยจะหลับก็หลับไม่ลงอ่ะ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่านอนนอนตายตาไม่หลับนะครับ
พี่ แบบเฮ้ยพี่เบนเอาแบบหืม
ครับผมสุนัขมีห่วงก็อย่างนี้นะครับ
มี
สุนัขมีห่วงนะครับตาไม่ปิดนะ
น่าสงสารนะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักนะผมชอบนะกี่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เลี้ยงผมเลี้ยงสุนัข
มีหมาเหมือนกันใช่ไหม
มีหมาแต่หมาผมไม่เคยนอนตายตามไม่หลับ
หลับสบายนะโอเคบอกว่าชีวิตดี
อยากจะโทรไปถามพี่เบนน่ะ
ครับ
ว่าไอ้ที่หลับอยู่เนี่ยมันนอนหลับจริงหรือเปล่า
ที่ไม่หลับเพราะว่าพี่เบนกอดอยู่หรือเปล่าก็เลยไม่กล้าหลับตาอ่ะนี่ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวอยู่กันต่อนะฮะสำหรับรายการต่อไป True Movie World นะครับวันนี้เรามีหนังเรื่อง Seeking a Friend for the End of the World นะครับหรือว่าเจอเพื่อนตายในวันโลกแตกครับผม
โอ้โหน่าชมมากๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
รวมไปถึงวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับในรายการบันเทิงพลาซ่าของเราครับ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวเย็นนี้ติดตามกันได้นะครับซุปตาพาทัวร์
เย็นนี้ โอ้โห
จะพาไปบ้านของคุณชูชัยนะครับไปดูความอลังการของที่บ้านของคุณชูชัยกัน
ชีวิตของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับคุณผู้ชม
ไม่เหมือนเราแน่นอนครับผม
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับวันนี้ติดตามกันได้นะครับส่วนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ